Record ปุ๊บ ตัวนี้ตัวเลขจะขึ้น เห็นไหมครับ ตัวเลขจะขึ้นทันที ว่าขึ้น 5 6 ผมจะใช้หลักการง่ายๆคือ ผมตั้งแบบนี้แล้วปุ๊บ ผมจะใช้แค่ 7 วินาที
ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นำกันเนาะครับ เพราะว่าผู้ที่มาร่วม กันเทื่อนี้ ก็มาจากความสมัครใจที่เราบ่ได้มีการเกณฑ์กันเข้ามา ซึ่งก็บ่ได้หลายมัน10กว่าคนน้อยๆนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี่เป็นการ สมัครใจมาเรียนนำกัน มาเรียนมาเรียนรู้นำกันนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบของการ มาเรียนกับสิ่งใหม่ๆ เรื่องอาหารการกินก็กลับกลายเป็นว่าเป็นการเบิ่งแยงกัน ผู้ใดมีหยังก็เอามาปันกันกินนะครับ แล้วก็รูปแบบการ เรียนรู้ของเราก็มาเป็นสิ่งใหม่ ก็คือการใช้มือถือในการอบรม ในการตัดต่อคลิปต่างๆ ผู้ที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นคนถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่คือกันนะครับ คนรุ่นใหม่ในการใฝ่เรียนรู้นะครับบ่แม่นแต่ว่าเป็นผู้นำชุมชนเป็นเกษตรกร เป็นอสมแล้วก็มาจากต่างพื้นที่กันนำ คนละตำบลกันนะครับ ก็มาแชร์มาแชร์มาแบ่งปันองค์ความรู้ของกันและกันนะครับ แล้วก็ได้มีพื้นที่ อย่าง สวนผสมผสานของป้าเก๋เองที่อยู่หน้าเทศบาลตำบลโนนสูงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเฮานี่ ก็เบิ่งแยงดูแลเป็นเจ้าของพื้นที่ที่เป็นตาฮักอีหลี นะครับมีองค์ความรู้นำแล้วก็มีการ ให้ทุกอย่างนะครับ ก็ถือว่าผู้ที่มา เรียนรู้นำกันนี่ก็มา ร่วมกันออกแบบนำกันนะครับมีหยังก็คุยกันแบบง่ายๆ โดยที่คล้ายๆกับรูปแบบเป็นรูปแบบของการจับมือเฮ็ดเลย แต่ว่าระยะเวลาอาจจะน้อย เพราะว่าแต่ละคนก็บ่ได้มีเวลาว่างพอปานนั้นเราก็ถือว่าเป็นการจุดประกายทางความคิดของกันนะครับ ซึ่งต่อไปเองเราก็คุยกันว่าอาจจะมีโอกาสที่จะไปเยี่ยมยามกันตามจุดต่างๆ ของคนที่มาร่วมอบรมนำกันกับเราเทื่อนี้นะครับก็ อาจจะไป ยามทั้งพี่แหน่มื้อหนึ่งแล้วก็ไปทั้งพี่โดยใช้รูปแบบของการเติมองค์ความรู้นำกันนี่แหละครับในเรื่องนี้ไปเบิ่งหม้องนั้นเห็นอิหยังไปเบิ่งหม้องนี้เห็นอิหยังแล้วเราก็เอาออกมาสื่อสารนำกัน ให้แต่ละคนแต่ละพื้นที่เนี่ยไปเบิ่งของกันและกัน แล้วก็ร่วมนำเสนอ แล้วก็พัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องของการสื่อสารผ่านมือถือของเราออกมานำกัน ก็น่าจะเป็นรูปแบบของการเรียนรู้อีกรูปแบบใหม่ของ
โอ้ตอนนี้
บ้านเราก็ว่าได้
เนี่ยที่ทำเสร็จแล้วมีอยู่3สายพันธุ์ แต่ว่าเป็นดอกละ2สายพันธุ์ต้นบ่ฮู้ว่ายอดนี่จะออกดอกบ่ค่ะ